รีวิว SIG AIR P320 XCarry ปืนบีบีกันระบบแก๊ส blowback นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปืนจากทาง SIG Air เองเลยนะครับ แต่ว่าผลิตโดย VFC นะครับจัดจำหน่ายโดย SIG Air ตัวปืนนี้ก็จะเป็นตัวต่อยอดมาจาก P320 M18 นะครับ แต่โดยรวมน้ำหนักจะเบาขึ้นนะส่วนแตกต่างของมันก็คือชัดๆเลยก็คือตัวเฟรมที่จะเป็นแบบเรียบหน่อยครับ แล้วก็มีตัวทำ stripping กันลื่นฮะ มี marking แล้วก็น้ำหนักโดยรวมลดลงจากตัว M18 เดิมนิดนึงครับ เบากว่า แล้วก็ในส่วนของนี้สามารถถอดออกได้นะครับ สามารถติดตั้ง plate red dot ได้นะครับ เหมือนกับตัว M17 นะฮะ ซึ่งปกติแล้วในตัว M18 จะไม่มีนะ แต่มานี้นะน่าจะเหมือนเป็นตัว M18 อัปเกรดครับเป็น X Carry ก็คือเน้นติดตั้ง dot ได้ด้วย แล้วก็หน้าสั้นแบบ compact มี marking นะ Sig Sauer P320 X Carry นะด้านล่างจะมีราง Picatinny นะฮะ 20 มิล ติดตั้งอุปกรณ์ช่วยเล็งฮะ เลเซอร์ไฟฉาย ไกก็จะซิ่งขึ้นนะฮะ ต่างจากเดิมนะเป็นโค้งๆนี่เป็นไกตรงนะฮะ ไกซิ่งขึ้น ปุ่มปลดแม็กจะเหมือนเดิมนะ ย้ายได้ซ้ายขวา ฝาปิดส้น magazine ก็จะมี marking SIG นะ มี marking 9mm คูณ19 นะครับ marking Made in USA ตัว front section ก็คือจะดูซิ่งขึ้นนะ จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ส่วนเล็ง 3 จุดนะฮะ ก็รายละเอียดทำได้ดูดีมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็น safe นะครับ เมื่อขึ้นลำแล้ว เข้า safe ได้ magazine จะเป็น magazine ตัวเดียวกับ M18 นะ ตัวส้นสั้นนะวาล์วจ่ายวาล์วเติมจะอยู่ด้านนี้ ปากแม็กเติมแก๊สให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนปืนรุ่นอื่นๆเลย แล้วก็โหลดลงไป ลูกก็ต้องอัดเต็มมากนะเหลือไว้นิดนึงโหลด magazine ขึ้นลำ คมมาก เมื่อยิงลูกหมดสไลด์จะค้างแบบนี้นะครับ ถ้าเราปลด magazine เพื่อทำการเติมลูกกระสุนเข้าไป เราเติมลูกกระสุนเข้าไปแล้วเราก็เสียบแม็กต่อเลยๆแล้วกดปุ่มค้างสไลด์ มันจะเป็นการขึ้นลำในตัวนะฮะ ขึ้นลำแล้ว เป็นการเล่นต่อเนื่องนะฮะ หรือถ้าเราจะไม่เล่นแล้วก็กดเคลียร์ทิ้งก็ได้ หรือใช้วิธีดึงท้ายสไลด์นิดนึงมันก็เด้งไปข้างหน้าแล้ว